สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับแม่ได้ยินเสียงลูกจอดรถเงียบไปไม่เอะใจ ช็อกรุ่งเช้าเจอศพประตูเหล็กทับหลังหักเสียสิ้นใจนะครับ เกิดเหตุสลดใจประตูเหล็กหน้าบ้านทับพ่อค้าขายขนมตายคาที่นะครับ แม่เผยไปกินเหล้ากับเพื่อนตกดึกได้ยินเสียงขับรถกลับบ้านรุ่งเช้าเพื่อนบ้านมาเรียกลูกชายถูกประตูเหล็ก ที่เก่าชำรุดทับเสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุพนักงานสอบสวนคาดหลังหักและถูกทับอยู่นานทั้งคืนนะครับจึงทำให้เสียชีวิตเมื่อเวลา 07:00 น.นะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 58 พันตำรวจตรีจิรเจตต่อน้อยพนักงานสอบสวนสภ.วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี รับแจ้งมีคนถูกประตูบ้านล้มทับเสียชีวิตภายในบ้านเลขที่ 313/5 บ้านคำขวางหมู่ 5 ตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบ จึงพร้อมเจ้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน เข้าตรวจที่เกิดเหตุพบร่างนายประมวลวงสมบัติอายุ 48 ปีลูกชายเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิต ทับต้นมะละกออยู่บริเวณริมรั้วทางเข้าบ้านนะครับโดยมีประตูรั้วเหล็กสูงประมาณ 2 เมตรครึ่งยาวประมาณ 3 เมตรเศษ หนักประมาณ 50 กิโลกรัมทับอยู่บนร่างของผู้ตายโดยไม่พบมีบาดแผลจากการถูกทำร้ายอื่นๆนะครับและคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมงส่วนสาเหตุการเสียชีวิตอาจเกิดจากหลังหักและถูกทับเป็นเวลานานซึ่ง ต้องรอให้แพทย์ผ่าชันสูตรยืนยันการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ จากการสอบสวนนางกองวงสมบัติอายุ 80 ปีแม่คนตายทราบว่า นายประมวลมีอาชีพทำขนมหวานส่ง ขายตามร้านต่างๆปกติจะไปพักอยู่บ้านเมีย ที่ใกล้กันโดยก่อนเสียชีวิตได้ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อมาประมาณเที่ยงคืน ได้ยินเสียงรถลูกชายนะครับ แล่นมาจอดหน้าบ้านแล้วเงียบเสียงไปกระทั่งรุ่งเช้ามีเพื่อนบ้านมาตะโกนเรียกให้ไปดูนายประมวลที่นอนเสียชีวิตเพราะถูกประตูทับไปแล้วนะครับเบื้องต้นสันนิษฐานว่าหลัง กลับจากดื่มเหล้านายประมวลจะนำรถเข้ามาในบ้านจึงไปเปิดประตูเหล็กหน้าบ้านที่ไม่มีล้อเลื่อน หรือลูกกลิ้งที่เป็น แขนบังคับนะครับมีเพียงรางปูนอยู่ด้านล่าง ด้วยความเมาประกอบกับประตูที่มีน้ำหนักมาก และไม่มีรางเหล็กบังคับทำให้ประตูล้มมา ทับร่างนะครับคนตาย ไปปะทะกับต้นมะละกอจนหลังหัก กว่าจะมีคนมาพบก็รุ่งเช้าทำให้เสียชีวิตไปแล้วดังกล่าวนะครับ